ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปที่ 2 บ้างนะคะ จาก pattern ที่มันเป็นฟอร์มของมันก็คือ y ลบ y 1ใช่ไหมคะ เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ x 1ทั้งหมดกำลัง 2 เราก็มาเทียบเลยนะว่าอะไรคือ x 1อะไรคือ y 1อย่างเงี้ยนะคะ ดูจากหน้าตาของตัวสมการรูปนี้อันดับที่ 1 ที่เราเจอคือ a เป็นลบ1ใช่ไหมคะ จากด้านนอกเนาะ a คือลบ1ซึ่งน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นกราฟของเรา จะคว่ำหรือจะหงาย เอ๊ะ จะคว่ำไหม หรือจะอาจจะหันไปทางซ้ายก็ได้ใช่ไหม แล้วเราก็มาดูที่ตัวดีกรีนะคะ y กำลัง1นะ แน่นอนต้องหันไปทาง y แน่ เพราะนั้นมันจะไม่ไปทางซ้าย มันต้องคว่ำนะ แล้วก็ x ของเราลบด้วย x 1ซึ่งในที่นี้ x 1คืออะไร ก็ต้องดูที่ตัว รูปแบบของตัวสมการเนาะ x ลบกับอะไรล่ะ ถึงจะเป็นบวก1ได้ ก็ต้องเป็น negative ด้วยกันก็คือ x ต้องลบด้วยลบ1นั่นเองนะคะ เพื่อให้ กลายเป็น x บวก1เนาะ เพราะนั้นเรารู้พิกัดแล้วว่า x 1ก็คือจุดยอดของรูปนี้ก็คืออยู่ที่ลบ1แน่นอนนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ y 1นะคะ y 1ก็คือเลขอะไรอ่ะ ดูที่ y ลบกับเลข1เพราะนั้น จุดยอดของเราก็จะเปลี่ยนไปอยู่ที่ตำแหน่ง x ลบ1 y 1ก็คือจุดนี้เนาะ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่เราพิจารณาค่า a นะคะ มันจะต้องเป็นกราฟคว่ำเนื่องจาก y ของเรามันดีกรี1เพราะนั้นกราฟของเราก็จะมีลักษณะคือเป็นกราฟที่หันหน้าไปทางโซน y ที่เป็นลบนั่นเองนะคะ ก็เสร็จสิ้นไปนะสำหรับ 2 ตัวอย่างแรกนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 3 กับ 4ทีนี้ pattern ของ 3 กับ 4 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ x กำลัง1ใช่ไหมคะ y กำลัง2เนาะ แล้วครูจะมาลองเปรียบเทียบกับรูปแบบฟอร์มที่เรามีก็คือ x ลบ x 1เท่ากับ a ใช่ไหมคะ y ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2พอมันเปรียบเทียบตัวนี้เราก็จะเห็นว่าใครล่ะคือ x 1ใครคือ y 1นะคะ จากรูปด้านซ้ายมือจะเห็นชัดเจนเลยว่า x 1ของเราก็คือเลข 1 ใช่ไหม ส่วน y 1ในรูป ฟอร์มนี้นะคะ มันเป็นลบ ดังนั้นแสดงว่า y เนี่ยลบกับอะไรล่ะ ถึงจะเป็นลบ1เพราะนั้นต้องเขียนเป็น y ลบด้วยเลขลบ1อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นเลขบวก1ขึ้นมา ดังนั้นเราเลยได้ว่า y 1ก็คือเลขลบ1นั่นเองนะ ทีนี้พิจารณาค่า a ของเราเป็นบวกใช่ไหมคะ ในที่นี้คือเป็น 1 แล้วก็มาดูนะคะว่าดีกรี1เนี่ยมันอยู่ที่ตัวแปรอะไร ตัวแปร x แสดงว่าหันหน้าไปทาง x แน่นอน แล้วก็เป็น x ทางด้านบวกด้วย เพราะฉะนั้นเส้นกราฟของเราก็มี จุดยอดที่เปลี่ยนไปอยู่ที่ตำแหน่ง1ลบ1แล้วก็หันหน้าไปทางโซนขวาก็คือโซนที่ x ของเราเป็นบวก วันนี้มาดูรูปที่ 4 ถัดมานะคะ ก็จะใช้ pattern เดิมนะ x ลบ x 1เหมือนกันนะ แต่ทีนี้ในรูปที่ 4 นี้นะคะ x 1ของเราก็จะเห็นว่า x ต้องลบกับลบ1ใช่ไหมถึงจะเป็นบวก1นะคะ ส่วน a ของเราติดลบนะคะ แล้วก็ y ลบด้วยลบ1อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ทั้งหมดกำลัง2เพราะนั้นถ้าเราสามารถจัดฟอร์มอย่างนี้ได้เราก็ตอบเลย x 1คือลบ1 y 1ก็คือลบ1แล้ว a ของเราก็เป็นลบ1ซึ่งน้อยกว่า0ทีนี้ครูจะให้พิจารณาอันดับที่ 1 คือคุณต้องไปวาดจุดยอดก่อนก็คือที่พิกัด x ลบ1 y ลบ1แล้วก็อันนี้เนื่องจากสเกลรูปนี้ต้องการขยายนะคะ มันก็เลยเป็นที่ช่องหนึ่งมันที่อยู่ที่ 0.5 เนาะ เพราะนั้นลบ1ลบ1ก็เลยอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็หันไปทาง x นะคะ ซึ่ง x ของเราที่หันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่า a ใช่ไหม a น้อยกว่า 0 แสดงว่าต้องหันไปทางโซน x ที่เป็นลบ เพราะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะคือพาราโบลาตะแคงไปทางด้าน x ที่เป็นลบนะคะก็จบไป 2 รูปนะคะ ต่อไปจะเป็นกรณีที่เลื่อนจุดยอดของเรานะคะ ไปยังด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ เขาเรียกกราฟเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ หรือจะเป็นลักษณะเลื่อนซ้ายหรือว่าเลื่อนขวาก็ได้นะคะ นั้นกรณีที่เห็นด้านซ้ายเนี่ย y เท่ากับ ax กำลัง2บวก k มีการบวก k เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า k ของเรามันมากกว่า 0 หรือเปล่า ถ้ามันมากกว่า 0 มันก็เลื่อนขึ้นไป k หน่วยหรือ k ช่อง แต่ถ้าว่ามีการลบออกมาที่ k ก็คือตรงนี้จะเป็นค่าบวกหรือลบนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวสมการที่เขากำหนดนะ ถ้าบวกแล้วก็ค่า k ของเราเนี่ยเป็นบวกก็แสดงว่าเลื่อนขึ้น แต่ถ้า k ของเราเป็นบวกเหมือนกัน แต่ว่า k ของเราเป็นเลขลบก็เป็นการเลื่อนลงนะคะ ในลักษณะนี้ก็คือกราฟของเราก็ยังคงความลักษณะเดิมคือขึ้นอยู่กับ a อีกนะคะว่า a มากกว่า 0 หรือเปล่า ถ้ามากกว่า 0 ก็เป็นกราฟหงายเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะถ้า a น้อยกว่า 0 นี่ก็คือคว่ำแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เช่นกันนะ ส่วนรูปทางด้านขวามือนะคะ x เท่ากับ ay กำลัง2บวก k อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นการเลื่อนเมื่อกี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตาม y ใช่ไหมคะ แสดงว่า y มีการเพิ่มขึ้นลดลงก็คือเลื่อนตามความสูงที่เป็นตามแกน y แต่ว่าถ้าเป็นทางด้าน x เท่ากับ ay กำลัง2บวก k ตัวเนี้ยมันก็จะเลื่อนตามแกน x นะคะ ก็คืออยู่ที่ว่า k ของเรามันบวกหรือลบ ซึ่งถ้ามันบวกก็แสดงว่ากราฟเราเลื่อนขวานะ ถ้าลบก็เลื่อนซ้าย คราวนี้เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างการวาดกราฟ 2.3.1 นะคะ ก็คือ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ2 ความจริงอย่าง pattern อย่างนี้ครูก็จะไม่จำอะไรมากนอกจากรูปแบบเดิมนะคะ